ลมเข้าพุท ลมออกโทลมจะเข้าออกอยู่ที่จมูกของเราอยู่เรื่อยๆพยายามทำสติทำสมาธิให้เกิดขึ้นอยู่ที่ลมหายใจของเราอยู่ที่จมูกของเราคิดอะไรก็น้อมกลับมาไว้ที่ใบหน้าที่จมูกของเรา หายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโทด้วยก็ได้หรือจะดูลมหายใจของเราเข้าอย่างไร ออกอย่างไรสั้นยาวอย่างไรหยาบละเอียดอย่างไร นึกสว่างติดไว้ที่สองช่องจมูกของเราจำใบหน้าจำจมูกของเราไว้ พยายามละปล่อยวางความคิดเรื่องเก่าที่แล้วมาแล้วก็พยายามละไม่เก็บมาคิดเรื่องใหม่ก็ไม่นึกถึงนึกแค่ปัจจุบันว่า ขณะนี้เรากำลังทำใจสงบอยู่ พยายามคิดอะไรเราก็ละความคิดเรื่องเก่าที่แล้วมาเราก็ไม่เก็บมาคิด เรื่องใหม่เรื่องเก่าเราก็พยายามระลึกรู้อยู่ทุกลมหายใจเข้าออก รู้สึกใบหน้ารู้สึกที่ตัวเองพุทโธ พุทลมเข้าโธลมออกติดไว้ที่สองช่องจมูกนึกสว่างติดไว้ จำใบหน้าจำจมูกของเราไว้ เหนือเราส่องกระจกดูจมูกของเรา ดูหน้าของเราระลึกอยู่เสมอใจเราจะได้ไม่ไปคิดถึงหน้าคนอื่น ใจเราจะสงบ พอนึกถึงกายคนอื่นเราก็มานึกถึงกายของเรา นึกถึงหน้าคนอื่นเราก็มานึกถึงหน้าของเราพยายามกลับมาดูตัวเอง พยายามระลึกรู้เห็นตัวเองตลอดเวลา ทำใจว่างๆทำใจสว่างทำใจเฉยๆปล่อยละวางความคิดให้หมดไปจากใจรู้กายรู้ใจรู้ลมหายใจของเรา ไม่ลืมตัวเองนั่งอย่างใดก็ให้รู้สึกตัวเองอย่างนั้น พยายามน้อมเห็นใบหน้าเห็นจมูกของเราอยู่เรื่อย ตั้งสติระลึกรู้อยู่ ก่อนจะเลิกนั่งสมาธิแผ่เมตตาแบ่งบุญกุศลให้แก่คุณบิดามารดาครูอาจารย์ ปู่ย่าตายายมิตรสหายทั้งหลายทั้งเก่าทั้งใหม่ให้แก่พระอินทร์ พระพรหมยมบาลในกรุกเทวดาเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย สัตว์ใดมีทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ สัตว์ใดมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปแผ่เมตตาไม่มีประมาณก่อนจะเลิกนั่งทุกครั้งไป ทำความรู้กายของเราสงบใจของเราสงบ พยายามทำความรู้กายรู้ใจค่อยๆเคลื่อนมือขวามาวางที่เข่าด้านขวา เคลื่อนมือซ้ายมาวางที่เข่าด้านซ้าย ยกมือขวาขึ้นมาระหว่างหน้าอกยกมือซ้ายขึ้นมาพนมมือแบบดอกบัวตูม ตั้งสัตย์อธิษฐานทำจิตใจเราให้ตั้งมั่นในคุณงามความดี ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมะยิ่งขึ้นไปตั้งใจอธิษฐานบารมีของเราจะได้สำเร็จดังที่เราปรารถนา เพื่อดับทุกข์หรือเพื่อความสุขเพื่อความสงบ ตามการปรารถนาอย่างใดเราก็อธิษฐานจะได้สำเร็จดังที่เราตั้งใจ เอาละนั่งตามสบาย วันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลาก็ขอหยุดที่การ บรรยายธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ ญาติโยม คณะชมรม พุทธธรรมหรือพุทธศาสตร์ของ ตำรวจตระเวนชายแดนก็จงมี พละกำลังจิตใจให้มีความสุขความสงบ ด้วย พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ จงปกปักรักษาให้ท่านจงอยู่ในร่มเงาของความดี ให้มีความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงานยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทอญ การเข้าวัดก็คือการมาฝึกใจตัวเอง ให้รู้จัก ความเย็นใจ จากความหยุดใจ ด้วยการสร้าง กุศโลบายคือความฉลาด ที่จะนำตัวเองออกจากความทุกข์คือความร้อนใจ ทุกข์คือความร้อนใจนั้นเป็นทุกข์ ทวีคูณมากขึ้นจนคนนั้นทนไม่ได้ ถ้าสุขนั้นคือการเย็นใจ เราจะต้องสร้าง ใจนั้นให้เย็นมากขึ้น เมื่อใจของเราเย็นมากขึ้นก็สุขทวีคูณ ทุกข์คือความเย็นคือความร้อนใจ สุขคือความเย็นใจ ทุกข์นั้นก็มีสองอย่าง สุขนั้นก็มีสองอย่าง สุขจาก <coughs> สุขจาก ใจคือเรียกสุขจาก นิรามิสุขสุขจริงใจสุขใจเย็น สุขจากการใจเย็นสุขจากการสงบใจ สุขจากการกินอิ่มนอนหลับมีลาภมียศ มีเงินมีทองไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ นั่นคือสุขจากการมีวัตถุ สุขนั้นเป็นสุขภายนอก ทุกข์ก็เช่นเดียวกันทุกข์ก็มีสองอย่างทุกข์จากอาศัยวัตถุ ทำให้ทุกข์ เราไม่ <coughs> กินไม่อิ่ม กินไม่อิ่มไม่มีบ้านอยู่ไม่มีเงินใช้ ไม่มีความสะดวกสบาย ไม่มีวัตถุเท่าที่ควร อันนี้เรียกว่าทุกข์จากการไม่มีทุกข์จากการ ไม่สมดุล ทุกข์ คือทุกข์ใจ ทุกข์จากการไม่พอใจ ทุกข์จากเป็นคนมีใจไม่สงบ เป็นคนคิดมากเป็นคนเจ้าอารมณ์ เป็นคนมีทิฏฐิหนา มีความเห็นไม่ตรง ทุกข์จากใจนี่ทุกข์ เกิดจากความ คิดนึก เช่นมีความโกรธมากๆโกรธไปเรื่อยๆไปจนถึงกลายเป็นพยาบาท อิจฉาริษยามากๆจนจิตใจนั้นเล่าร้อนทนอยู่ไม่ได้ ทุกข์จากความโกรธ ทุกข์จากความโลภเกิดความอยากได้ จิตใจไม่สงบต้องทำความพยายามมีความโลภ ไม่รู้จักสิ้นไม่รู้จักพอก็เป็นความทุกข์จากความอยาก ทุกข์จากความหลง จากความหลงไม่รู้ของจริง จากความหลงไปยึดติดอะไรแล้วก็ คร่ำครวญอยู่แต่สิ่งอันนั้น เช่นเหมือนอย่างคนหลงลูกหลงหลาน หลงบ้านหลงเรือน พอหลงใครก็ยึดอยู่อย่างนั้นเหมือนกับคนตาบอดคำทาง เป็นห่วงว่าเขาจะเป็นโน กลัวเขาจะเป็นอย่างนั้นกลัวเขาเป็นอย่างนี้ก็ว่าทุกข์จากความหลง เหมือนภรรยาหลงสามีสามีหลงภรรยาหรือสามีไปหลงเมียน้อยอย่างเงี้ย